ลุยตากฝนเลย อัปเดตศาลาเนาะวันนี้ <coughs> อ้าวทำไมมันคนมาดูเยอะจังเลย มาแต่ไหนเนี่ย สองร้อยกว่าท่านเลย มาดูศาลาหลังใหม่เนาะ เราก็เริ่มมาได้ หาให้ช่างมา ก่ออิฐเนาะก่ออิฐก็จะเป็นแนวโล่งแบบนี้เนาะศาลาก็จะไม่ทึบนะ ไม่ทึบ เป็นเป็นศาลาแนวโล่ง ให้มันปลอดโปร่งเนาะโล่งเบาโล่งเย็นสบาย ถ้ามันทึบมันไม่มีใครมานั่ง <laughs> ต้องโล่ง โล่งหน่อย หลายคนหลายท่านก็ได้ร่วมเนาะ ได้ร่วมทำ กำลังจะขอสร้างวัดใหม่เนาะก็เลยต้องทำหลังใหม่ขึ้นมา ที่ปุริวันไม่ตกเลยแรงมาก <laughs> อยู่กาฬสินธุ์ฝนดีดี ทำเพื่อขอสร้างวัดเนาะทำเพื่อขอสร้างวัด แล้วก็ได้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์นี่แหละเนาะ ก็จะให้มันเสร็จทัน เสร็จทันเดือนพฤศจิกายนเนาะ ก็เหลือฝ้าเนาะเหลือฝ้า เหลือฝ้าเหลือ ปูกระเบื้องนะตรงปูกระเบื้องนี่แหละจะจะใช้เวลา อยู่เนาะ น่าจะเป็นเกือบ สิบวันยี่สิบวันนั่นแหละปูกระเบื้อง ดูแล้ว น่าจะยี่สิบกว่าวัน เพราะหลังใหญ่ ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้เด้อ ช่วงนี้วัดกำลังร่มรื่นนะช่วงนี้วัดที่วัดเราร่มรื่นเลย อันนี้คือด้านนอกเนาะ ส่วนไล่ตอนอ่า สิบเอ็ดนาฬิกานั้นคือด้านใน อันมีด้านนอกกับด้านในเนาะ ถ้าสร้างศาลาเสร็จแล้วพระอาจารย์จัดปฏิบัติธรรมเนาะ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะจัดหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ที่วัดมันเท่า มันมัน มันเหมือนได้จัดอยู่ทุกวันนะไหม เราก็เลยไม่ค่อย วางแผนในการจะปฏิบัติธรรม ประจำปีนะ แต่อยู่ที่วัดเนี่ยมันมันได้ปฏิบัติทุกวันนะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอยู่ทุกวันใครอยากมาก็มาได้ตลอดนี้ คือเราเราพยายามทำวัดให้มันเป็นประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์เกิดคุณค่าในการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด ไม่ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งมาแค่ครั้งเดียว มาได้ทุกวันอย่างเงี้ย เราพยายามให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด เพราะการปฏิบัติธรรมเราก็ต้องทำเป็นประจำทุกๆวันเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะจัดหรือเปล่านะปีนี้เนาะต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ละปีเคยจัด เจ็ดวันเนาะ ก็นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มา ก็เยอะมามาแสดงธรรม แต่ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าเนาะต้องดูอีกทีหนึ่งนะ ที่จริงเราเราต้องการให้มันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยการปฏิบัติธรรม คือให้มันเป็นธรรมชาติกลมกลืนกับชีวิตของเรา ในแต่ละวันแต่ละขณะ อยู่ที่วัดเรามันกำลังเป็นธรรมชาตินะนี่ เป็นธรรมชาติที่เอาการปฏิบัติกลมกลืนกับชีวิต <laughs> เราจะทำยังไงล่ะอยู่นั่งอยู่เฉยๆก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนะ อ่าแดดออกแล้วแดดออกแล้ว แดดออกยังฮ้อนเอ้าอยู่บัด ตอนเย็นนอนตอนเย็น ถ้าพอมีเวลาก็มาร่วมสนทนาธรรมกันเนาะ ตอนเย็นเด้อ ประมาณสักสามทุ่มเนาะ เตรียมคำถามไว้เนาะ เมื่อคืนนี้ ถึงห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าๆเลยเนาะ ห้าทุ่มกว่าๆได้หยุด อ่าลงไลฟ์เมื่อคืนนี้ แต่ก็เป็นบางวันเดี๋ยวดูก่อนตอนเย็นว่ามันจะพอมีพละกำลังไหม ที่จะไปนั่งพูดเพราะว่าการนั่งพูดธรรมะมันใช้พลังงานเยอะมาก นะตั้งสองชั่วโมงกว่าๆ คำถามอสังขตะอ๋อสังขตะค่อยตอบเนาะตอนเย็น
บ่แล้วมันนั่นเอาหลานชายผมมาส่ง
อสังขตะตอบไปแล้วครั้งหนึ่งเลย สังขตะ
มัน
วิสังขาร
มันก็ตก
มันเป็นชื่อของนิพพานทั้งหมดเลยอสังขตะ วิสังขาร
ในว่าให้สาวก็ได้
นิโรธะ
ปูนบ่อยาก
วิราคะ
ปูนมันสาวมันคัดตาคัดเตอตาได้ขึ้นได้ยังมันบก
อมตะ
ปูนก่อที่ ฮะ คัดตาว่าได้บ่ให้แห้งหัวดิ
ชื่อตั้งหลายชื่อนะนิพพาน
นี้
ที่จริงอสังขตะกับสังขันธ์ห้ามันไม่เหมือนกันเลย ขันธ์ห้าเขาเรียกว่าสังขตะ แต่คนน่ะมันเข้าใจผิดมันมันคิดว่า อสังขตะคือขันธ์ห้าไม่ปรุงแต่ง คือขันธ์ห้าไม่ทำงานว่างั้นเถอะ แต่ที่จริงแล้วภาวะของอสังขตะมันอยู่คนละส่วนกันเลยกับขันธ์ห้า คือมันไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ ไม่มีมาไม่มีไป แต่ขันธ์ห้ามันมีภาวะเกิดดับ ไม่เที่ยง ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เป็นอนัตตา อย่างนี้
เฮ็ดทัดดอกว่าซั่นเฮ็ด
นิพพานกับขันธ์ห้ามันไม่ใช่อันเดียวกันนะ แต่ทีนี้เราเราปฏิบัติ มันมันก็เลย มุ่งตรงที่จะไปดับขันธ์ห้าอย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างนั้นในส่วนมาก แต่แต่เราปฏิบัติเพื่อจะเกิดความรู้เท่านั้นไง ความรู้ว่าเห็นว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
หัวนี่
ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ยึดตอนไหนเป็นทุกข์ตอนนั้นวางตอนไหนก็พ้นทุกข์ตอนนั้น นี่เราจะมาปฏิบัติเพื่อเพื่อรู้อย่างนี้ แต่คนมุ่งหวังที่จะปฏิบัติที่จะไปดับขันธ์ห้าไม่ให้มันคิดอะไรอย่างเงี้ย
เฮ็ดไอ้เด้ สมบูรณ์เขา
สมถะวิปัสสนาทางที่จะถึงอสังขตะใช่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  สมถะวิปัสสนาเนี่ย เป็นภาวะของ ศีลสมาธิปัญญามันรวมลงอยู่ที่สมถะวิปัสสนาเนี่ย หรืออริยมรรคมีองค์แปด ถ้าว่าโดยละเอียด ถ้าจะว่าโดยย่อเข้ามา โดยหน่วยนัยยะของการปฏิบัติก็คือศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขานั่นเอง ย่อลงมาอีกก็คือ อะไรย่อลงมาอีกก็คือ สมถวิปัสสนาเห็นไหมย่อลงมาอีกก็คือความไม่ประมาทเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนั้น สมถวิปัสสนาก็คือสรุปแล้วก็คือ ถ้าสมถะกับวิปัสสนามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขาเรียกว่ามัคคะสามัคคี ไม่ได้ไม่ได้หนักหน่วงไปทางใดทางหนึ่ง วิปัสสนาเกิดขึ้นก็มีฐานของสมถะรองรับเห็นไหม คือมันอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ก่อนพุทธศาสนามันจะมีหนักไปทางสมถะโดยฝ่ายเดียว พวกฤาษีอย่างเงี้ยพวก สมาธิที่ เป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อ ญาณทัศนะฤทธิเดชต่างๆมันมีมาก่อนพุทธเจ้าอีก แต่พุทธเจ้าท่านเห็นความสำคัญตรงนี้ ท่านก็เลยเอาเอาพื้น เอาพื้นของกำลังที่เป็น สมถะนี้มามาเป็น มาเป็นฐานในการเห็นความจริงไง มามาเป็นฐานในการเจริญวิปัสสนา แต่ที่จริงมันมันอยู่ด้วยกัน ถ้าใครปฏิบัติจนกระทั่งเข้าถึงภาวะของความเป็นกลางได้เนี่ย ศีลสมาธิปัญญา ทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย เขาจะเกิดเขาจะเรียกว่ามัคคะสามัคคี มัคสามัคคีกันไม่ได้แยกในการปฏิบัติแล้ว ในขณะทุกๆขณะจะมีศีลสมาธิปัญญาทำงานร่วมกันอยู่ตลอด อาจจะเป็นอย่างนั้น มันก็เลยเป็นไปเพื่อการรู้แจ้ง เป็นไปเพื่อการรู้แจ้ง รู้แจ้งในอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ที่จริงแล้ว สมาธิ มันก็ยังไม่ใช่ที่สุด ในศาสนาเรานะ ปัญญาก็ยังไม่ใช่ที่สุด ปัญญานี่ก็เป็นหนทาง เหมือนกัน ปัญญานี่ก็เป็นหนทาง ให้ถึงความหลุดพ้นเหมือนกัน ที่สุดของปลายทางก็คือวิมุตติความหลุดพ้น ใครถามแก่นแท้ ในทางพระพุทธศาสนานี่แก่นแท้ ก็คือวิมุตตินั่นเอง วิมุตติ แก่นในทางพระพุทธศาสนา ส่วนกะพี ส่วนกะพี นั่นคือสมาธิ เห็นไหม กะพี คือสมาธิ ส่วนเปลือก นั่นคือศีล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกะพีกะพีนี่คือปัญญา กะพีนี่คือปัญญาไม่ใช่เนาะ เมื่อกี้นี่พูดผิดกะพีนี่คือปัญญา ส่วนเปลือก ส่วนเปลือกนั่นคือสมาธิ เห็นไหม ส่วนเปลือกนั่นคือสมาธิ ส่วนสะเก็ดนั่นคือศีล ส่วนกิ่งและกิ่งและใบนั่นคือเอกลาภ ให้เราเข้าใจอย่างนั้น ที่สุดแล้วก่อนที่จะถึงแก่นมันก็ต้องผ่าน ผ่านอะไร ผ่านสะเก็ด เห็นไหมต้องผ่านศีล ก่อนจะถึงแก่นก็ต้องผ่านกระพี้ใช่ไหม ผ่านเปลือกใช่ไหม ผ่านเปลือกไม้ ก่อนจะถึงแก่นก็ต้องผ่านกระพี้อย่างเงี้ย เห็นไหม สมาธิ ปัญญาอย่างเงี้ย เปลือก คือสมาธิ กระพี้คือปัญญาส่วนแก่นคือวิมุตติเนาะ มันก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เข้าไปหาแก่น แต่จะไปปฏิเสธเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม ไปปฏิเสธเปลือกก็ไม่ได้ เพราะเราก็ต้องอาศัยเขา อาศัยผ่านผ่านสิ่งเหล่านั้นเข้ามากว่าจะถึงแก่นเนาะ ผ่านเปลือกผ่านกระพี้ มาดู ศาลา สันฉลองกฐินมา แต่ต้องดูก่อนเนาะดูก่อนไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
หน้าที่ หกเตียวหกเตียวก็เป็นหก
ถูกต้องแล้วเนาะสมถะวิปัสสนานั่นแหละเป็นทางให้ถึงอสังขตะ ถูกต้องแล้ว คือสมถะวิปัสสนา ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละที่จริง แต่มันมันมันว่าโดยย่อไงว่าโดยย่อสมถะคือ คืออะไรคือความสงบ วิปัสสนาก็คือการรู้เห็นตามความเป็นจริง รู้แจ้งตามความเป็นจริงก็ได้
โอ้จับดีวะ นี่ไง ว่ากี่นี่คนพูดนี่ไหม ก็จับดีก็จะเหนียวดีนะกูนี่วะ ก็กินเหรอ ก็กินก็คนพูดแล้วก็จะกินขนาดนี้ พอเอาง่ายเจ้าก็ พอแล้วเดี๋ยวนี้ เอาพูดคนเดียว
วิปัสสนาคือเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงใช่ไหมใช่ใช่ วิปัสสนาก็คือมันมันจะมีอารมณ์ก็คือ ไตรลักษณะเป็นอารมณ์ ของวิปัสสนา คือหลักๆมันก็คือไตรลักษณ์นั่นแหละเอาง่ายๆเลย หลักๆมันก็คือไตรลักษณ์แต่แต่การย่อยของมันการเห็น การพังลงการเห็นการ เบื่อหน่าย เนี่ยนิพพิทาญาณอย่างเงี้ย อะไรอีก การกลัวภัย การเห็นภัย พยายานอย่างเงี้ย พังคยานอย่างเงี้ย โอ้มันเป็นญาณเป็นวิปัสสนา ญาณทั้งหมด เห็นความเกิดความเบื่อหน่าย เกิด มีญาณที่อยาก หาทวน นะโอ้มันมีหลายอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเป็นหลัก เห็น ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละ เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เป็นการเห็นจุดนี้ถึงจะเรียกว่าวิปัสสนาวิปัสสนาดูง่ายๆนะ จะมีฐานปัจจุบัน จะมีฐานแห่งปัจจุบันเป็นที่อยู่เป็นที่เห็น เห็นก็เห็นขณะนี้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้ไปนึกเอาเด้
กระมังหน่อยพี่ดอก
วิปัสสนาก็คือเห็นนะนะ เห็นแจ้งตามความเป็นจริงก็คือเห็นเฉพาะหน้า
มันหลาย
เสียงที่มันเป็นธรรมชาติที่มันกระทบหูแล้วก็ดับไป ตาที่มันเป็นธรรมชาติที่มันกระทบ กับรูป แล้วก็ดับไปอย่างเงี้ย มันเห็นแต่สภาพที่มันเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนี่แหละ คือดูง่ายๆมันจะมีปัจจุบันเป็นที่อยู่ถ้าเข้าถึงวิปัสสนา ดูธรรมชาตินี่ สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าไปเลยแล้ว แล้วมันก็เห็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านั้นเปลี่ยนแปลงไป เกิดดับ เป็นอยู่ของมันอย่างนั้น พูดง่ายๆคือเห็นธรรมชาตินี่ เห็นธรรมชาติที่มันตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์นั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่กฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ต้องไปคิดเลยก็ได้เอา ไม่ต้องไปคิดนะถ้าเราสัมผัสรู้ในฐานปัจจุบันไม่ต้องไปคิดเสียงกระทบหูแล้วมันก็ดับลงไปเองของมันนั่นเห็นไหมอนิจจังนั่นน่ะ ไม่ต้องไป คิดก็ได้ แต่มันจะเห็น ถ้าเรามีสติอยู่ในปัจจุบันจะเห็นเสียงกระทบหูแล้วก็ดับ เสียงกระทบหูแล้วก็ดับเสียงกระทบหูแล้วก็ดับ เนี่ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยนั่นแหละท่านเห็นอนิจจังแล้วโดยที่ไม่ต้องมีภาษาพูดเลยก็ได้ ใช่ไหม เขาเรียกว่าเห็นสภาวะปรมัตถะ ปรมัตถธรรม เห็นความจริงล้วนๆเลย โดยที่ไม่มีภาษา โดยที่ไม่มีภาษาบัญญัติเข้าไปในในอารมณ์เหล่านั้น รับรู้แต่สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ แค่นั้นเอง มันก็เข้าถึงสักแต่ว่านี่สักแต่ว่าเห็นไหม เข้าถึงสักแต่ว่า คนมันติดอยู่ในสมมุติ ติดอยู่ในชื่อติดอยู่ในภาษาจิตอยู่ในสมมุติ จิตอยู่ในสมมุติว่าสวย ติดในสมมุติว่าไพเราะ ติดอยู่ในสมมุติว่าขี้เหร่ ติดอยู่ในสมมุติว่าอร่อยอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันสมมุติทั้งหมด สมมุติเนี่ยมัน มันเอาเอาแน่นอนไม่ได้บางคนก็ชอบเค็มบางคนก็ชอบหวานอย่างเงี้ยเห็นไหม บางคนก็ชอบขาวบางคนก็ชอบดำอย่างเงี้ย คน คนขี้เหร่ประเทศนี้อาจจะเป็นคนสวยประเทศนั้นก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ยสมมุติทั้งหมด คนขี้เหร่ประเทศไทยอาจจะเป็นคนสวยฝรั่งก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าสมมุติ มันให้ค่าไม่เหมือนกันให้ค่าในในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ถ้ามันมันเหนือสมมุติแล้วมันไม่ไปให้ค่าในสิ่งเหล่านั้นหรือมันเห็นสัจจะความเป็นจริงนะ มันก็พ้นออกจากสิ่งนั้นนะ พ้นออกตาพ้นออกจากตาพ้นออกจากหู จมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสถ้าพ้นออกจากตรงนี้ได้นั่นแหละคือท่านพ้นออกจากโลกละ เพราะโลกทั้งโลกมันอยู่ที่อายตนะนี่แหละ ท่านจะรักใครก็อยู่ที่อายตนะ ท่านจะเกลียดใครก็อยู่ที่อายตนะ เวลาที่มันสัมผัสสัมพันธ์กับภายนอก ภายนอกภายในมันทำงานร่วมกัน มันไปเห็นรูปมันก็จำเป็นสัญญาอารมณ์ แล้วก็นำไปปรุงเป็นความโกรธอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น พ้นทุกข์ก็พ้นทางอายตนะนี่นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
อืมหมดเนี่ยครับนั่น
ไปดูนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เยอะมากเรื่องอายตนะ
มาพูดของเขาติดตาม
เห็นไหมพูดกับพระพาหิยะพาหิยะเธอเห็นสักแต่ว่าเห็นเห็นไหม แค่นั้นนะ แค่นั้นรู้เรื่องเลยนะพระพาหิยะ เมื่อเธอไม่มีในโลกนี้ก็จะไม่มีในโลกหน้าและโลกต่อๆไป เห็นไหม ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราในขณะที่เห็นนั่นน่ะ เมื่อเธอไม่มีในโลกนี้ก็จะไม่มีในโลกหน้าและโลกต่อๆไป ถ้ามันหมดความรู้สึกว่าเป็นตัวตนลงได้ในขณะที่เห็นในขณะที่ได้ยินในขณะที่ได้กินน่ะ มันก็ไม่มีการเกิดอีกต่อไปแล้ว นั่นแหละพระพาหิยะท่านก็เลยบรรลุธรรมโดยฉับพลัน เพราะท่านฟังเข้าใจ เห็นไหม
หลายขนาดขนาดตัวนี้เนาะ แต่ว่าอยู่กับคุณหว่าเฮ็ด โอ้ยมือ
เอาวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพูดไปหมดเดี๋ยวตอนเย็นจะไม่มีอะไรพูด <laughs>
จบบ่ได้เด้ แต่มันบ่แห้งเนาะ
ตอนเย็นจะไม่มีอะไรพูด วันนี้ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้พักเลยเนาะ ออกมาดูงานอันนี้ออกมาดูงานต่อเลย ตั้งแต่บ่าย สอง เก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นไม่มีอะไรพูดเดี๋ยวมันจะนั่งมองกล้องเฉยๆ เอาเอาเนาะ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ